3 ตำแหน่งที่แมนยูต้องเสริมในซัมเมอร์นี้ เอริกไบยี่เพิ่งต่อสัญญากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกไปเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา ซึ่งอาจช่วยลดความจำเป็นในการเสริมทัพที่ตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กลงมาได้ไม่มากก็น้อย ดังนั้นหากมองว่าพวกเขาไม่ต้องกังวลกับการหาผู้เล่นเข้ามาช่วยขันแนวรับแล้ว ก็คงมีอีก 3 ตำแหน่งที่ปีศาจแดง และโอเลกุน่าโซชา ควรมองมาเพื่อเพิ่มความแกร่งให้ทีมอยู่ดี มาดูกันว่ามีตำแหน่งใดบ้าง แล้วใครเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมที่สุดของแต่ละตำแหน่ง อันดับ 1 กองกลางตัวรับ ด้วยวัย 32 ปี ฟอร์มการเล่นของเนมานยามาติดดูจะถดถอยลงไปมาก พอๆกับการมีส่วนร่วมกับโปรแกรมในฤดูกาลนี้ ซึ่งถูกจำกัดอยู่ที่การออกสตาร์ทในลีกเพียง 10 นัดเท่านั้น สิ่งนี้ทำให้แมนยูต้องหันไปพึ่งพาคู่หูเฟร็ดและสกอตแม็กโทมิเน่มากขึ้น ซึ่งเป็นการลดความหลากหลายของทีมลงอย่างเห็นได้ชัด จึงอยู่ที่การจับคู่กันของทั้งสอง ช่วยเกมรับของทีมดีขึ้นเป็นอย่างมาก แต่ก็ต้องแลกกับการที่เพลย์เมเกอร์ต้องลงมาล้วงบอลบ่อยขึ้น และมันคงจะดีกว่า ถ้าได้ผู้เล่นเพียงคนเดียวที่สามารถทำในสิ่งสองอย่างนี้ได้ เพื่อถอยพอป็อกบาลงมาในตำแหน่งมิดฟิลด์ที่เขาถนัด โดยไม่ต้องพะวงเรื่องเกมรับ ตัวเลือกที่น่าสนใจ ดีแคนไรท์ รูเบนเนเวส และอีฟบิสซูมา 2. ปีกขวา แมนยูขาดปีกขวาฝีเท้าดีมาเป็นเวลานานหลายปีแล้ว และด้วยเหตุผลใดไม่ทราบ พวกเขาไม่เคยพยายามที่จะเสริมทัพในตำแหน่งนี้เลย จริงอยู่พวกเขาได้ตัวอามัดดิยาโลและฟาคุนโดเปยิสตี้มาแล้ว แต่จากผลงานที่ผ่านมาก็แทบไม่มีอะไรการันตีเลยว่าทั้งคู่ ดีพอที่จะแบกความรับผิดชอบนี้ไว้กับตัวเอง กรีนวูดเองก็ดูจะเป็นทางออกที่เหมาะสมที่สุดในตอนนี้ แต่โซชาก็พูดเองว่าตั้งใจที่จะปรับมาเป็นกองหน้าในอนาคต ดังนั้นซัมเมอร์นี้จึงเหมาะสมแล้วที่จะหวนกลับไปล่าตัวเจดอนซานโชอีกครั้ง ซานโชคนเดียวเท่านั้นไม่มีตัวเลือกอื่นใดอีกแล้ว 3. กองหน้า อีกหนึ่งตำแหน่งที่ยังเอาแน่เอานอนไม่ได้ จากการที่ฟอร์มการเล่นของอองโตนี่มาซิยาวแกว่งเหลือเกิน จากฤดูกาลก่อนหน้า และผู้เล่นมากประสบการณ์ที่มีทักษะแบบที่แมนยูไนเต็ดต้องการมาโดยตลอดแบบคาวานี่ก็ทำท่าจะเกิดอาการ homesick และเตรียมย้ายกลับไปเล่นในอเมริกาใต้หลังจบซีซั่นนี้ ส่วนเออร์ลิงฮาแลนด์และแฮร์รี่เคนเป็น 2 ตัวเลือกดีที่สุด แต่มันเป็นไปได้ยากที่จะเห็นผู้เล่นราคาแพง 2 คนย้ายมาในตลาดเดียวกัน คริสเตียโนโรนัลโดก็เพิ่งมีข่าวลือว่าอาจจะย้ายออกจากยูเว่หากทีมของเขาพลาดการไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกกับราคา 25 ล้านก็ดูสมน้ำสมเนื้อ หรือท้ายที่สุดกับซิลวาของแฟรงก์เฟิร์ตที่อาจสลับมาทำหน้าที่นี้กับกรีนวูดก็เป็นได้ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษตกเป็นข่าวเตรียมยื่นข้อเสนอทาบทามอับดุลลาซิมา กองหน้าดาวรุ่งวัย 19 ปีของสลาเวียปรากเข้ามาเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ หลังแข้งดังกล่าวมีการเล่นที่คล้ายกับเทรีอองลีอดีตกองหน้าชื่อดังระดับโลกชาวฝรั่งเศส กองหน้าดาวรุ่งวัย 19 ปีของสลาเวียปรากลงเล่นในซีซั่นนี้มาแล้ว 35 นัดในทุกรายการ ยิงไปถึง 19 ประตู แถมเคยยิงใส่เลสเตอร์ในศึกยูโรปาลีกรอบ 32 ทีมสุดท้ายมาแล้วจนมีหลายฝ่ายนำเจ้าตัวไปเปรียบเทียบกับเทรีอองลี ซึ่งทางฝั่งปีศาจแดงก็กำลังมองหาแข้งดาวรุ่งอายุน้อยเข้ามาเสริมทัพอยู่เช่นกัน หลังก่อนหน้านี้ทีมเพิ่งจะคว้าทั้งอามาเดียโลและฟากุโดเปยิสตี้เพื่อเตรียมสร้างทีมในอนาคต สำหรับอับดุลลาซิมาแข้งดาวรุ่งของสลาเวียปาร์ควัย 19 หลังจากตกเป็นเป้าหมายในการเสริมทัพของแมนยูมาแล้วนั้นก็มีทั้งอาร์เซนอลและเวสต์แฮมที่พร้อมดึงแข้งคนดังกล่าวเข้าไปเสริมทัพ ทำให้สลาเวียปาร์คต้นสังกัดของอับดุลลาซิมาออกมาตั้งค่าหัวไว้ที่ระดับ 50 ล้านปอนด์ เจมี่โอฮาร่าอดีตกองกลางของสเปอร์เชื่อแฮร์รี่เคนจะย้ายไปเล่นให้กับทีมในเมืองแมนเชสเตอร์ในช่วงซัมเมอร์นี้ตามรายงานจากทอล์กสปอร์ต กองหน้าทีมชาติอังกฤษเพิ่งออกมาให้สัมภาษณ์หลังจากที่รับรางวัลผู้เล่นพรีเมียร์ลีกยอดเยี่ยมแห่งปีของลอนดอนฟุตบอลอวอร์ดเมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาว่า เขาอยากจะเป็นแชมป์ใหญ่ในฐานะของทีมมากกว่าได้รางวัลส่วนตัวแต่ไร้ซึ่งความสำเร็จ ด้วยบทสัมภาษณ์นี้ทำให้โอฮาร่าเชื่อว่าแฮร์รี่เคนกำลังส่งสัญญาเรื่องการย้ายทีมในช่วงตลาดซื้อขายซัมเมอร์โดยระบุว่า เขาอยากจะย้ายไปเล่นให้กับทีมจากเมืองแมนเชสเตอร์ ผมว่าผมจะได้เห็นเขาที่แมนเชสเตอร์ซิตี้หรือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แต่ในฐานะแฟนพันธุ์แท้และด้วยความเห็นแก่ตัวนิดๆผมอยากให้เขาอยู่กับสเปอร์ต่อไป ผมอยากเห็นเขาอยู่กับสโมสรเพราะเขามีความเป็นมืออาชีพสูง นั่นคือสิ่งที่เขาทำให้เห็นมาแล้ว แต่คุณไม่สามารถห้ามไม่ให้เขาย้ายทีมได้หรอก เพราะมาดูจากเกมรอบชิงชนะเลิศคาราบาวครับเรายังอยู่ห่างไกลมาก เราห่างไกลกับคำว่าแชมป์ ผมมองไม่เห็นเลยว่าเราจะสามารถก้าวไปอยู่ในระดับที่เขาต้องการได้อย่างไรดังนั้นคุณต้องปล่อยเขาไป นี่คือการย้ายทีมที่สำคัญของเขาเป็นการย้ายทีมที่สามารถทำเงินได้มากมาย ผมอยากเห็นเขาเล่นให้กับเรอัลมาดริดเขาจะทำได้เยี่ยมเลยล่ะ แต่ผมคิดว่าเขาจะย้ายไปเล่นให้กับสโมสรจากเมืองแมนเชสเตอร์แน่ๆ แฮร์รี่ เรดแนปอดีตผู้จัดการทีมคนดังมั่นใจว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะก้าวไปถึงแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ในซีซั่นหน้าหากมีแฮร์รี่เคนล่าตะข่าย ดาวยิงจากสเปอร์ฝันสลายอีกครั้งกับการมีแชมป์ติดไม้ติดมือหลังจากที่ทีมพ่ายกับแมนซิตี้ไป 0-1 ในศึกคาราบาวคัพรอบชิงชนะเลิศเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา โดยจนถึงตอนนี้เจ้าตัวยังไม่เคยคว้าแชมป์รายการไหนกับสโมสรได้เลย จากบทสัมภาษณ์ของเจ้าตัวที่ยืนยันว่าจะมุ่งมั่นในการคว้าแชมป์ให้ได้ยิ่งจุดกระแสเรื่องการย้ายทีมให้แรงขึ้นอีก ซึ่งทางเรดแนปมั่นใจว่ากองหน้าอย่างเคนจะสามารถช่วยปีศาจแดงไปถึงแชมป์ได้อย่างแน่นอน ไม่มีใครดีไปกว่าแฮร์รี่เคนแล้ว ผมไม่มีทางแลกเขากับกองหน้าคนนั้นในโลกอันนี้ความคิดส่วนตัวนะ เขาจะการันตีแมนซิตี้แมนยูไนเต็ดหรือลิเวอร์พูลในการคว้าแชมป์ลีกในฤดูกาลหน้า แน่นอนที่สุดเขาคือที่สุดยอดนักเตะสเปอร์ต้องเก็บเขาไว้กับทีมต่อไปให้ได้ ปีนี้แฮร์รี่เคนยังคงเดินหน้าทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมด้วยการทำไปถึง31ประตูกับอีก16แอสซิสต์จากการลงเล่น44นัดในทุกรายการ เลอาสมิธนักข่าวจาก Steady News เว็บไซต์ที่นำเสนอข่าวสารเกี่ยวกับแมนยูออกมารายงานข่าวว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ทำการยื่นข้อเสนอเพื่อขอซื้อโดมินิก คัลเวิร์ตเลวิลกองหน้าทีมชาติอังกฤษของเอเวอร์ตันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว กองหน้านี้คัลเวิร์ตเลวิลโชว์ฟอร์มได้อย่างน่าประทับใจให้กับเอเวอร์ตันโดยยิงไป19ประตูกับ4แอสซิสต์จาก33นัดรวมทุกรายการจนทำให้เจ้าตัวถูกเรียกติดทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่ ซึ่งจากฟอร์มร้อนแรงนี้เองทำให้ดาวยิงวัย 24 ตกเป็นข่าวว่ามีหลายทีมให้ความสนใจดึงตัวไปร่วมทัพ ทั้งแมนยูด้วย ซึ่งล่าสุดก็มีรายงานข่าวว่าปีศาจแดงได้ยื่นข้อเสนอไปให้กับเอเวอร์ตันแล้วคาดว่านักเตะจะมีค่าตัวสูงถึง80ล้านปอนด์เลยทีเดียว สำหรับแมนยูจำเป็นจะต้องหากองหน้าตัวเป้ารายใหม่เข้ามาเสริมทัพหลังเอดิสันคาวานี่มีแววว่าจะไม่ต่อสัญญาและจะย้ายออกจากทีมหลังจบฤดูกาลนี้ส่วนมาซิยาวดาวยิงทีมชาติฝรั่งเศสก็ได้รับบาดเจ็บและฟอร์มตกอย่างหนักทำให้ทีมจะต้องเสริมทัพในจุดนี้ ลุยส์ ซาฮาอดีตกองหน้าทีมแมนยูไนเต็ดออกโรงเตือนโอเลกุน่าโซชาว่าหากคิดจะขายอองโตนี่มาซิยาวจริงต้องซื้อแข้งเก่งระดับเอ็มบัปเป้หรือฮาแลนด์มาแทนที่เท่านั้น มาซิยาวเป็นกองหน้าที่มีพรสวรรค์สูงมากและถ้าหากโซชาคิดจะขายเขาออกไปหลังจบฤดูกาลนี้จะต้องหานักเตะระดับท็อปของโลกมาทดแทนเท่านั้นจึงจะสมน้ำสมเนื้อ จากความเห็นของผมบนโลกนี้มี2คนเท่านั้นที่ดีพอที่จะซื้อมาใช้งานแทนที่ได้ก็คือคิเลียน เอ็มบัปเป้และเออร์ลิง ฮาแลนด์ นอกเหนือจากนี้ถือว่าล้มเหลว มาซิยาไม่ใช่แค่เก่งในเรื่องของการยิงประตูแต่เขายังมีความมั่นใจซึ่งหากเทียบกับผู้เล่นอายุใกล้เคียงกันคุณจะหาคนแบบเขาไม่ได้อีกแล้ว ไม่มีใครขายกองหน้าตัวเก่งๆเพื่อจะไปซื้อตัวที่แย่กว่ามาใช้งานแทนหรอก มาซิยาไม่ใช่แค่เก่งในเรื่องของการยิงประตูแต่ยังมีความมั่นใจสูงซึ่งหากเทียบกับผู้เล่นอายุใกล้เคียงกันกับเขา คุณจะหาคนแบบเขาไม่ได้อีกแล้ว การที่เขายังทำผลงานได้ไม่ดี เท่ากับความคาดหวังของแฟนบอลปีศาจแดง อาจเป็นเพราะทีมชุดนี้ไม่แกร่งและเทียมทาน เหมือนสมัยที่ผมอยู่ และมีเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันเป็นกุนซือ ซึ่งจริงๆแล้วผมไม่อยากใช้เรื่องนี้มาเป็นข้ออ้างเลย แต่สมมุติถ้ามาซิยาวได้ยืนค้ำแดนหน้า และมีกลางรุกเก่งๆอย่างพอสโคหรือไรอันกิกคอยสร้างสรรค์โอกาสให้แล้วก็ เขาจะยิงประตูได้มากกว่านี้อย่างแน่นอน บาโดสกองหน้าคลับบรูซสโมสรในลีกสูงสุดเบลเยียมกล่าวว่าส่วนตัวแล้ว ยกให้เควินเดอบรอยกองกลางของแมนซิตี้เป็นนักเตะที่เก่งกว่าบรูโน่ แฟร์นันด์จอมทัพของแมนยูไนเต็ด เดอบรอยกับบรูโน่ต่างได้รับการยกย่องว่าเป็น2เพลย์เมเกอร์ที่เก่งที่สุดของวงการฟุตบอลยุโรปในตอนนี้ หลังจากทั้งคู่ต่างก็ปั้นเกมรุกให้กับต้นสังกัดได้อย่างยอดเยี่ยม ซึ่งโดสก็เคยร่วมงานกับทั้งคู่มาแล้ว โดยเขาได้ประสานงานกับเดอบรอยตอนที่เล่นให้กับโวล์ฟสบวร์ก ส่วนบรูโน่เกิดขึ้นที่ตอนทั้งคู่อยู่กับสปอร์ติ้ง แข้งวัย 31 ปีเผยว่า ผมต้องพึ่งพานักเตะคนอื่นรอบตัวผม ผมต้องให้คนอื่นผ่านบอลมาให้ผม แต่นักเตะคนที่จำเป็นก็ต้องได้รับความช่วยเหลือจากคนอื่นเหมือนกับผมนั่นแหละ แฟร์นันด์เองก็จำเป็นจะต้องมีเพื่อนร่วมทีม ที่จะเป็นคนตั้งเกม หรือสร้างพื้นที่ว่างให้กับเขา